ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
เปิดเมนูมื้อเช้าสายฟ้าพายุกินง่ายอยู่ง่ายหม่ำอะไรก็อร่อยไปหมด ขยับตัวทำอะไรก็น่ารักน่าเอ็นดูไปหมดจริงๆสำหรับน้องสายฟ้าพายุ ลูกชายฝาแฝดของคุณแม่ชมพู่ อารยา และคุณพ่อน็อตวิสรุตปัจจุบันน้องแฝดอายุครบสามขวบแล้วกำลังกินเก่งเมาเก่งโตวันโตคืนเป็นที่รักของพ่อแม่ และเป็นที่รักของแฟนๆส่วนข่าวดีเรื่องน้องสาวจะมาเมื่อไหร่นั้นแฟนๆก็ได้แต่รอและลุ้นกันต่อไปจ้าล่าสุดมามีชมพู่ก็ได้เผยคลิปน่ารักน่ารักของน้องแฝดพร้อมเปิดเมนูยามเช้าง่ายๆของเด็กๆเห็นเป็นลูกซุปตาแบบนี้แต่บอกเลยว่าเลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่ายกันสุดๆพี่สายฟ้าก็หม่ำมื้อเช้าง่ายๆด้วยไข่ต้มเหยาะซอสส่วนไอ้เต้าอ้วงพายุนั้นแม้จะไม่มีข้าวเหนียวของโปรดแต่เมื่อได้เจอไส้กรอกปลาทูทอดก็แฮปปี้กับการกินไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ